เราข้ามครับเดี๋ยวนี้ พาลูกชายเล็กมาเที่ยวงาน บุญข้าวจี่ บุญเดือนสามประจำปีอำเภอวาริชภูมินะครับ อ่านี่ลูกชายคนโตอยู่ที่สไลเดอร์เลขหนึ่งนะครับ อันนี้มาเที่ยวงานกัน บรรยากาศงานนะครับ เที่ยวใกล้บ้านครับอำเภอส่องดาวขับรถแค่แป๊บเดียว นี่ อะไร น้องมีพร้อม กับแม่มีน นี่รถไฟโบราณ วิ่งได้ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไอ้วายลูกโบกมือแต่พ่อดิ นี่มีเพื่อนร่วมขบวนด้วยนะครับ ความสุขของเด็กน้อย นี่ วิถีพ่อลูกสอง ความสุขของเด็กๆครับวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก ส่งมอบความสุขให้ลูกๆครับ เต้นแล้วครับเต้นแล้วลูกชายเล็กแล้วเต้นแล้ว เรามีพร้อม สไลเดอร์พี่นับตังนะครับ หมดรอบแล้ว